HMS Dreadnought ลำใหม่ของราชนาวีอังกฤษเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำนิวเคลียร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองภารกิจยุทธศาสตร์ในศตวรรษที่ 21 และแทนที่เรือดำน้ำชั้นแวนการ์ดที่ทำหน้าที่รักษาอาวุธนิวเคลียร์ของสหราชอาณาจักรมายาวนานกว่า 30 ปีโครงการนี้มีความสำคัญในระดับสูงสุดของประเทศ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับการป้องปรามทางยุทธศาสตร์ผ่านการติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ Trident IID 5 ที่ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของนโยบายการป้องกันประเทศของอังกฤษ เรือ HMS Dreadnought เป็นเรือลำแรกในจำนวน 4 ลำของชั้น Dreadnought ที่จะถูกสร้างขึ้นโดยมีเป้าหมายให้พร้อมปฏิบัติการในช่วงต้นทศวรรษ 2030 ตัวเรือมีขนาดใหญ่กว่าเรือดำน้ำชั้นแวนการ์ดอย่างเห็นได้ชัดโดยมีระวางขับน้ำมากกว่า 17,000 ตันยาวประมาณ 153 เมตร และสามารถปฏิบัติภารกิจใต้น้ำต่อเนื่องได้นานกว่า 1 ปีโดยไม่ต้องขึ้นสู่ผิวน้ำเลย จุดเด่นคือการติดตั้งเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่มีความปลอดภัยสูงและมีประสิทธิภาพยาวนานตลอดอายุการใช้งานของเรือโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงซ้ำ ภายในเรือ HMS Dreadnought มีระบบควบคุมขั้นสูงที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบโซนาร์และการสื่อสารได้รับการพัฒนาให้สามารถตรวจจับภัยคุกคามที่ไกลออกไปได้เร็วขึ้นและแม่นยำมากขึ้น ความเงียบคือหนึ่งในข้อได้เปรียบสำคัญของเรือดำน้ำรุ่นนี้ การออกแบบตัวถังและเครื่องจักรถูกพัฒนาให้ลดเสียงรบกวนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทำให้ยากต่อการตรวจจับจากศัตรู โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทำหน้าที่ลาดตระเวนใต้มหาสมุทรในภารกิจ Continuous at Sea Deterrent หรือ CASD ซึ่งเป็นภารกิจที่ต้องมีเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ของอังกฤษลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างเกี่ยวกับ HMS Dreadnought คือการออกแบบเพื่อรองรับลูกเรือหญิงอย่างเต็มที่ ซึ่งแตกต่างจากเรือดำน้ำรุ่นเก่าที่ออกแบบโดยมุ่งเน้นลูกเรือชายเท่านั้น ห้องพักห้องน้ำและพื้นที่ใช้งานได้รับการปรับให้ทันสมัยและเท่าเทียมกันมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีพื้นที่พักผ่อนแบบใหม่สำหรับลูกเรือ เช่นห้องออกกำลังกาย ห้องชมภาพยนตร์ และระบบความบันเทิงภายในเรือที่ออกแบบมาเพื่อให้ลูกเรือสามารถใช้ชีวิตใต้น้ำได้นานโดยไม่รู้สึกอึดอัดหรือเครียดเกินไป เรือดำน้ำ HMS Dreadnought จะติดตั้งขีปนาวุธ Trident IID 5 ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายลูกในแต่ละลูกยิง ระบบยิงขีปนาวุธจะถูกควบคุมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด และใช้เทคโนโลยีการนำทางที่แม่นยำสูงเพื่อรักษาศักยภาพในการตอบโต้การโจมตีในกรณีเกิดสงครามนิวเคลียร์ ขีปนาวุธเหล่านี้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะหลายพันกิโลเมตร ซึ่งทำให้เรือสามารถลาดตระเวนจากจุดใดในมหาสมุทรก็ได้ โดยยังสามารถคุกคามเป้าหมายบนพื้นโลก โครงการ HMS Dreadnought ถือเป็นหนึ่งในการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของรัฐบาลสหราชอาณาจักร โดยมีงบประมาณรวมมากกว่า 31,000 ล้านปอนด์และยังมีงบประมาณสำรองอีก 10,000 ล้านปอนด์เพื่อรองรับความเสี่ยงต่างๆ การสร้างเรือใช้เวลานานหลายปีและต้องอาศัยแรงงานผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมจำนวนมากจากทั่วประเทศ โดยเฉพาะที่อู่เรือบาโรอินเฟอร์เนสของบริษัท BAE System ซึ่งเป็นผู้รับเหมาหลักในโครงการนี้ การออกแบบเรือ HMS Dreadnought ยังเน้นเรื่องความยั่งยืนและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลง ระบบบำบัดของเสียระบบพลังงาน และการจัดการกับน้ำเสียถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าเรือรุ่นก่อนๆทั้งหมดนี้สะท้อนถึงแนวทางใหม่ของกองทัพเรืออังกฤษที่มุ่งมั่นในการปรับตัวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ของเทคโนโลยีและความรับผิดชอบต่อโลก เรือ HMS Dreadnought ยังเป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องของนโยบาย Nuclear Deterrence ของอังกฤษที่ดำเนินการมาตั้งแต่สงครามเย็น โดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ผ่านการแสดงศักยภาพในการตอบโต้ที่น่าเกรงขาม ความสามารถในการปกปิดตัวตนของเรือดำน้ำ พร้อมกับอาวุธนิวเคลียร์ที่สามารถยิงตอบโต้ได้จากที่ใดก็ได้ในมหาสมุทร ถือเป็นหัวใจของนโยบายการป้องปรามนี้ แม้จะมีการวิจารณ์อย่างมากเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายและศีลธรรมขององค์การถือครองอาวุธนิวเคลียร์ แต่รัฐบาลอังกฤษยังคงยืนยันว่าการมีเรือดำน้ำที่สามารถปฏิบัติภารกิจนิวเคลียร์ได้อย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งจำเป็นต่อความมั่นคงของชาติ และต่อพันธะทางการเมืองระหว่างประเทศในกลุ่มนาโต ชื่อ Dreadnought เองก็มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของราชนาวีอังกฤษ เริ่มต้นจากเรือประจัญบาน HMS Dreadnought ในปี 1906 ที่พลิกโฉมโลกแห่งเรือรบอย่างสิ้นเชิง เรือดำน้ำ Dreadnought รุ่นใหม่จึงเปรียบเสมือนการสืบทอดตำนานของนวัตกรรม ความกล้าและความแข็งแกร่งในยุคใหม่อย่างแท้จริง เมื่อถึงวันที่เรือ HMS Dreadnought ถูกส่งเข้าประจำการอย่างเป็นทางการ มันจะเป็นมากกว่าแค่เรือดำน้ำเพราะมันจะเป็นสัญลักษณ์แห่งยุทธศาสตร์ ความมั่นคงและเทคโนโลยีชั้นนำของสหราชอาณาจักร เป็นเสาหลักที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำ ทว่ามีบทบาทสำคัญในความมั่นคงของโลกทั้งใบ